กราบสวัสดีด้วยนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง LAZLO นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้าง The Gang นะฮะหรือ Clan นั่นเองนะครับโอเค อย่างแรกเลยนะครับที่พวกคุณนะ สุดหล่อนะฮะหรือสุดสวยนะฮะต้องเตรียมกันเนี่ยก็คือเงินครับใช่เงินครับเงินคุณต้องมี10 ล้านนะครับ ผมพูดไม่ผิดนะครับ10 ล้านนะหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้าน พอมี10 ล้านแล้วเนี่ยให้คุณเข้าไปที่เมนูนะครับ โอเคนะเมื่อกี้ก็ไม่รู้นะอันนั้นเป็นเซิร์ฟวีผมนะทำไมโดนรีวะโอเคแต่ช่างมันเถอะนะครับให้คุณเข้าไปที่เมนูนะครับแล้วก็เข้าไปที่แก๊งนะครับแน่นอนนะ10 ล้านนี่เห็นไหมตั้งชื่อแก๊งเลยนะฮะเมื่อก่อนที่ผมตั้งนะตั้งชื่อว่า Super Bro ใช่ไหม โอเคผมจะตั้งชื่อว่าอะไรอะ ติฮิติฮิ ไม่ภาษาไทยไม่ได้ติฮิ ประมาณนี้นะครับ description ก็คือแบบตรงนี้เราจะเขียนแบบเวลาเข้าแก๊งเราจะเขียนว่าจะต้อนรับเขายังไงผมก็เขียน welcome cool kid นะผมไม่เขียนใช้ตัว C เขียนนะผมจะเขียนว่าใช้ตัว K เขียนนะ cool kid เป็นไงเท่เท่welcome cool kid แล้วก็ให้ไปอยากได้ภาพใช่ไหมครับให้เราไปหาเนี่ย นะครับให้เราไปตรงที่ create นะครับตรงนี้ปุ๊บเนี่ย create ปุ๊บแล้วเราไปหาตรงที่ไปหาตรงนี้เลยนะแล้วก็เลือกอัพไฟล์ตรงที่รูปที่เราอยากได้เลยนะครับ ทอมตีฮิ อัปโหลดได้ไหม ได้นะฮะพอเราอัปโหลดไฟล์ไปแล้วเนี่ยนะครับให้เราเข้าไปที่ไฟล์ที่เราอัปโหลดเลยนะแล้วก็ไปหาตัวเลขเนี่ยตัวเลขเนี้ยตัวเลขตรงกลางนี้เลยนะครับก๊อปมานะครับก๊อปมานะ แล้วก็ไปที่ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดสร้างนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ภาพมันโหลดอยู่นะครับก็คือแบบผมเพิ่งอัปโหลดสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ต้องรอสักพักนะถึงแบบรูปจะขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะ วิธีสร้างนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะในการสร้าง The Gang นะสำหรับใครอยากอยู่เป็น Family นะถ้าใครอยากอยู่แก๊งผมก็ไม่รับครับ <laughs> อยากอยู่คนเดียวมากกว่านะ <laughs> บ๊ายบายจ้า